ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Tonight Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Inside นะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วใช่ไหมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้หญิง สาม คนน่ารักนะฮะแล้วก็อยู่ในวัยเดียวกันมาร้องเพลงด้วยกันทำอะไรอะไรด้วยกันมากมายหลายอย่าง วันนี้จะมาเปิดเผยเรื่องราว Inside ในชีวิตของเธอในรายการของเรา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับเฟย์ ฟางแก้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือ เวลาพวกคุณมาตรงนี้สามคนนี้ใช่ไหมคุณก็เป็นเฟย์ ฟางแก้ว
ค่ะ
ผมก็กลัวผมจะน้อยหน้า
ครับ นะ
ผมก็จะต้องเอาคนของผมมาต่อสู้
จริงเหรอ
ของคุณมันแค่เฟย์ ฟางแก้ว
ครับ
คุณจะไม่มีทางสู้พวกผมได้เลย เพราะของผมสามคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
อ่ะ
นี่คือเฟย์บางแก้วครับนี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะมาก็เสียงเลยฮะ
เชื่อค่ะ
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
แต่ชื่อนี้ความจริงมีคนเคยเรียกพวกเรานะคะ
เออ
ใช่ค่ะ
เรียกอย่างเงี้ย
อ่า
เรียกว่าเฟย์บางแก้วเนี่ยนะ
แบบว่าสมัยอัลบั้มแรกๆเลยค่ะแบบว่าเราเดินไปไหนตามแบบว่าคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกเฟย์บางแก้วเฟย์บางแก้วอะไรเงี้ย
โอ้โหตายแล้ว
หนูก็แบบเรียกหนูเหรออะไรเงี้ย
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเวลาพูดเวลาพูดแก้วพูดธรรมดาก็ได้
อ่ะ
เออ
แก้วไม่แก้วไม่ต้องทำปากเจอใส่เรา
เออเนี่ย
เออ
พวกผมอะผมสงสัยอยู่ตอนเปิดรายการเอ๊ะน้องแลบลิ้นใส่ผมทำไม
เออ เออ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ปากเขาเป็นไง
ไม่ได้แลบลิ้นปากเขาแบบว่าปากเหมือนผู้หญิงเซ็กซี่ขึ้นมา
ใช
อ๋อเหรอ
อ๋อ
่
อ๋อ
ไม่ใช่ผมเห็นนั่งๆอยู่ก็นั่งอย่างเงี้ยอะไรอ่ะอะไรแก้วเป็นไรเหรอ
อ๋อผมพี่ขอโทษ พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
มันเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นแองเจลิน่าโจลี
อ๋อเป็น นี่ ตกลงไม่ได้ไปทำนะ
ไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำ
อ่าเพราะฉะนั้นหลายหลายคนบางทีมาพูดบอกว่าเขาไปฉีดปากกันไม่จริงใครก็จะไปฉีดนะปากเขาเป็นอย่างนี้อยู่เองเฟย์กับฟางเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
ครับผมคนไหนเป็นพี่
ฟางเป็นพี่ค่ะ
ฟางเป็นพี่ทำไมฟางตัวเล็กกว่า
ฟางเสียสละให้น้องทานเยอะ
อ๋อ ฟางเป็นพี่กี่ปี
หนึ่งปีสามเดือนค่ะ
หนึ่งปีสามเดือนแล้วก็ตามมาด้วยเฟย์เฟส
ค่ะเป็นน้องหนึ่งปีสามเดือนเนี่ย
ออกไม่ต้องเขารู้กันแล้ว
ครับเออ
สูงกว่ามากเลยนะ นี่ไซส์อะไรเนี่ยของเธอนี่ไซส์อะไรไซส์ระดับ
เออ
อืมอืมอร่อยว่าไงคะ
อ่าโอ้ย
ถ้าความสูงเขาไซส์ระดับชาติเลยครับ
ใช
โอ้
่
ของของของคุณไซส์อะไรครับ
นั่นน่ะสิคะเฟอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นมาตรฐานหญิงไทยทุกคน
อ๋อ
อ๋
เลย
ใช่ใช่ใช่
อไซส์
ไทยหญิงไทย
อ๋อตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
มาตรฐานหญิงไทย นี่ระดับชาติและแก้วไซส์อะไรครับ
ครับ
เออระดับโลกสิคะ
โอ้โหไม่มีการไม่มีการยอมกันเลยนะฮะ
เออ นี่
โลกไหนคะแก้ว
ถ้าถามถ้าถามทางนี้ไซส์ระดับไปดาวอังคารเลยนะฮะ
ระดับโลกลืม
อาจจะโทษเตี้ยขนาดนี้เนี่ยนะฮะ
อาครับอาอย่าพูดอย่าอย่าเรียกว่าเตี้ยครับ
เวลา
เอา
ผม
ทำไมฮะ
เรียกอะไร
เขาเรียกว่าสั้นระยะสุดท้าย
โอ้โห
จริงๆแล้วหนูอ่ะพี่ชายคนโตคนกลางหนูก็สูงหมด
ครับ
เอาแล้วทำไมคุณไม่สูง
หนูก็สามารถสูงได้แต่ว่าหนูสูงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หนูกลัวความสูงครับ
อ๋อเป็นโรคกลัวความสูง
แต่
ครับผม
เตี้ยตอบปะ
นี่แก้วก็กลัวความสูงนะคะเนี่ย
ครับแล้วทำไมกลัวยังไงอ่ะ
อ่า
ค่ะ
กลัวจะสูงกว่านี้ใช่ไหม ที่กลัว
เดี๋ยวนะเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบว่าผู้ชายไม่อยากยืนใกล้ๆอ่ะ
เออ
ผู้หญิงก็ไม่อยากยืนใกล้ๆค่ะ
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ใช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 ่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ผมมาแค่ไม่อยากอยากนั่งใกล้ๆด้วย สวยมากสวยมากสวยทั้งสามคนนะครับแต่สวยคนละแบบ แต่ว่าเรารู้จักเธอทั้งสามคนแล้วในฐานะนักร้องวันนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับชีวิตจริง ๆ ของเธอนะ inside เธอจริง ๆ เลยนะครับเราจะไปบ้านเธอกันเลย พร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับท่านผู้ชมครับเธอกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ยังค่ะ
ฮะ
อันนี้เปิด
ไม่ใช่ครับ
ยัง
เปิด
มันตึกอ๋อ
ค่ะเสร็จนี่ค่ะมาบ้านเฟย์ค่ะแล้ว
นี่
อ๋อ
ก็พี่ฟางมาอาศัยอยู่
อ๋อฟางมาอาศัยอยู่นี่ไหนไหนนี่บ้านของเฟย์ฟางนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ บ้านเฟย์ฟางค่ะ
นี่ครับเราจะเข้าบ้านบ้านบ้านเขาสวยมากท่านผู้ชมสวยมากผมอยากจะบอกว่าบ้านสวยมากนี่ห้องรับแขกเหรอครับ
ถ่ายออกมาคือบ้านดูกว้างมากจริงๆ
ไม่ใช่ดูกว้างมากมันกว้างจริงๆครับผมไปดูที่บ้านเขาแล้วกว้างประมาณสัก เจ็ดหมื่นตารางเมตรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
นี่ห้องรับแขกเขานะคุณณวัฒน์
ครับโอ้โห
สวยมากและนะเขากำลังดูทีวีกันอยู่นั่งนะครับหน้าเอ๋อกันเลยนะฮะ
ปกติได้นั่งในห้องนี้บ้างไหมฮะ
ก็นั่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมของที่บ้านก็จะนั่งดูทีวีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือตอนแรกเนี่ยพี่เขาบอกจะไปถ่ายที่บ้านนี่เอ่อขนลุกเลย เพราะว่า
ทำไมอ่ะกลัวต้อง
ทำไมอะ
ต้องเก็บต้องเก็บของแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องเก็บ อ๋อให้สะอาด
ให้สะอาดค่ะใช่
ให้บ้านดูดีสร้างภาพครับท่านผู้ชมสร้างภาพนะฮะนี่พอนั่งห้องนี้เสร็จเรียบร้อยสร้างภาพยังไม่พอเดี๋ยวไปสร้างอีกห้องหนึ่งฮะ
โอ้
สร้างทั้งบ้านเลยค่ะเราไม่ใช่
แต่ว่าอยาก เออสร้างทั้งบ้านเลยอยากให้เขาดูสวย
แต่สวยสวย
บ้านสวย
ครับท่านผู้ชมแล้วไปห้องนั่งเล่น
ค่ะ
สองคนนี้ตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นี่นี่ได้ยินมาแล้วเสียงดนตรีใครเล่นครับ
อันนี้ฟังเล่นค่ะ
ฟังเล่นฟังเล่นเป็นเหรอครับ
คือจริงๆตอนอาจจะคือฟังอันนี้ดูเหมือนไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่ คือตอนเด็กๆฟังเรียนค่ะกับเฟย์ด้วย แล้วก็พอโตขึ้นมาก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมเพราะเขามาเริ่มทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าน้องคนเล็ก
อืม
มีน้องคนเล็กอีกคนหนึ่งค่ะห่างกันสิบปียังเล่นอยู่
ก็ยังเล่นอยู่ นี่เป็นการสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมเป็นการสร้างภาพอีกแล้วนะครับ
คือคือเคยแต่อันนี้ไม่สร้าง
แต่
อ๋อ
ภาพ
นี่ไม่สร้างภาพฮะ
นี่ไม่สร้างภาพ
ไม่สร้างค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยเดี๋ยวขออนุญาตเล่าท่านผู้ชมก่อนระหว่างที่เราไปบ้านเธอกันนะครับทั้งสามคนเนี่ยนะเธอไม่ทำอะไรเลยครับกินอย่างเดียวครับ
แก้วอะหลักๆเป็นแก้วเลยอะ
ทั้งหมดเลยฮะทั้งสามคนไม่สนใจอย่างอื่นแย่งกันไอ้โน่นกินไอ้นี่
ดูสิ แล้วกินไปถือไปด้วยนะเนี่ย
ใช่นี่ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน
พี่ คือพี่เขาชอบหลอกล่อเราว่าเฮ้ยทำตัวตาม
เนี่ย
ใช
สบายเนี่ยขนม่ก็แบบหยิบไปเลยอะไร
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปตัดออกได้
อย่างงี้
อ๋อเหรอแล้วพี่เขาก็ไม่ตัดออกนะฮะ
เออ แล้วพี่ก็
ตัดตัดออกมาออก
ตัดออก
ตัดออกมา
อากาศ
นะตัดออกอากาศเราจะเข้าห้องแล้วท่านผู้ชม
ออกอากาศ ค่ะแก้วเดินไปไหนคะเมื่อกี้
ไปห้องคุณแม่
แก้ว
อัน
ค่ะ
แยกแก้วแยกนี่ห้องอะไร
นี้ อันนี้ขึ้นมาห้องแต่งตัวค่ะเป็นห้องแต่งตัวของของฟางกับเฟ
อืม
โอ
ย์
้
เป็นใช้ด้วยกันค่ะ
อ๋อ
โอ้โหท่านผู้ชมดูข้าวของนะฮะทานโทษนะฮะนี่เป็นห้องแต่งตัวหรือว่าห้องขายเครื่องประดับกันแน่
ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะคะ
เครื่องประดับเต็มไปหมดเลยนะครับ
คือเป็น
ใครซื้อเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟางกับเฟย์ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่ก็ทำเกี่ยวกับเครื่องประดับด้วย แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นห้องตรงกลาง แต่ว่าห้องเราสองคนเนี่ยจะมา connect กันตรงกลางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหมายความว่าของเอามาไว้ตรงกลางใคร
อ๋อ
ค่ะ
อยากจะใช้อะไรก็ไปหยิบนี่ห้องเสื้อผ้านะฮะ
ค่ะ
ใช่คือแต่ก่อนค่ะ
เสื้อผ้า กระเป๋าคุณคุณกองกระเป๋ากันแบบนี้เหรอฮะคุณยัดกระเป๋าอย่างนี้เหรอ
คือพี่เขา
ไม่
พี่เขาไม่ได้บอกว่าจะถ่าย
อ๋อเหรอ
โอ้โหเสื้อผ้า
โอ้โหเสื้อผ้าคุณอึดตึดเลยคราวนี้ไปห้องแล้วไปห้องใคร
เยอะมาก
อันนี้ไปห้องเฟย์ค่ะ
ไปห้องเฟก่อนโอ้โห
เนี่ย เห็นประตูขาวๆด้านขวานะคะนั้นอะที่คือ
อ่ะ
connect ไปตรง ห้องแต่งตัวใช่ค่ะ
ห้องเมื่อกี้ นี่คือห้องเฟย์เฟย์ชอบห้อ่งแบบไหนสไตล์ไหนยังไง
นี ห้องเฟย์ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเฟย์จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอาจจะขี้เบื่อก็เลยเลือกแต่งอะไรที่มันเรียบๆค่ะเพราะว่าเราสามารถแบบจะมา
ว้าว อืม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 
เปลี่ยนได้
ตกแต่งใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมแล้วเฟย์ก็จะมีของสะสมของเฟย์นะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่เหมือนใครเดี๋ยวเธอจะเล่าให้ฟังว่ามันเพราะอะไรอย่างไรบ้างสะสมอะไรครับ
นี่ ค่ะ อันนี้เป็นแก้วน้ำค่ะคือแก้วน้ำที่คือเฟย์เป็นคนเนี่ยชอบเที่ยว
อืม
ชอบเที่ยวหมายถึงท่องเที่ยวนะคะ
ท่องเที่ยวอืมอืม
<laughs> แล้วก็ไปเที่ยวมาที่ไหนก็คือจะซื้อแบบของเก็บมาไว้
อ่ะหยุดนิดหนึ่งหยุดภาพนี้นิดหนึ่งครับ
ครับ
อย่างเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ยอะไร
อ่า อันนี้เป็นชิ้นแรกเลยที่เราแบบเริ่มแบบมีความคิดว่าเฮ้ยซื้อเป็นแก้วน้ำดีกว่าคือตอนเด็กๆคุณแม่จะชอบแบบให้เดินเลือกอ่ะสิบนาทีเลือกมาชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ
อืม เวลาไปต่างประเทศอืม
ใช่เลือกมาชิ้นหนึ่งแล้วกันนะเอาอะไรก็ได้แล้วก็เลยอืมดูจากราคาแล้วเอาอันนี้แล้วกัน
อืม
เพราะแพงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แพงแพงสุดเด็กคน
อ๋ อ
เลือกที่แพงสุด
อื่นอย่างฟังเลือกแบบขนมอะไรเงี้ยเฟย์แบบขนมมันเท่านี้เองอ่ะเฟย์เอานี้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ๋อ รู้มากตั้งแต่เด็ก
รู้ตั้งแต่
รู้มากตั้งแต่เด็ก
เขาเรียกว่างกตั้งแต่เด็ก
งกตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่
เลือกนะฮะคนอื่นเนี่ยคุณแม่เคยบอกแล้วด้วยซ้ำไปบอกว่าซื้อตุ๊กตาสิลูกจะได้สะสมว่าเราไปประเทศไหนยังไงไม่เอาไม่เอาเอาแก้วทำไม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ไม่คือตุ๊กตาความรู้สึกเฟย์มันคือจะต้องมีการดูแลนิดนึงคือบางทีเอามาเล่นแล้วมันก็จะดำ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคะแล้วมันก็ใช้พื้นที่ในการเก็บเยอะด้วย
เอาแก้วดีกว่า
เอาแก้วดีกว่าแบบเล็ก
อ่ะดูภาพต่อดูภาพต่อนี่เป็นใบแรกๆเลย
ๆอันนี้เป็นที่ออสเตรเลียตอนนั้นที่ไป
อ๋อตอนนั้นไปออสเตรเลีย
ใช่ก็เลยแบบเริ่มเริ่มซื้อ
แล้วก็ โอ้นี่นี่นี่รองเท้านี่สวยมากเลย
อัน
เดี๋ยวขอหยุดด้วยขอหยุดด้วยอ่านี่อะไรนี่อะไร
ค่ะ อันนี้เป็นรองเท้าที่เนเธอร์แลนด์คือมันเป็นสัญลักษณ์ใช
ไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์เมื่อสักครู่นี้ออสเตรเลียนี่คือเนเธอร์แลนด์ถ้าเกิดไปก็ต้องซื้อรองเท้าไม้
่
ครับ
รองเท้าไม้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย
เออ เขาชอบสะสมของพวกนี้นะครับของที่สะสมก็จะเป็นแก้วซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ไปเนเธอร์แลนด์ก็ซื้อรองเท้ามาแล้วก็ยังมีของสะสมอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยไหนคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
เล่าซิ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปพวกอย่างที่บอกว่าอยากจะเก็บให้มันคือเวลาตั้งโชว์อยากจะให้ดูสวยด้วยใช่ไหมคะก็จะเก็บให้มันเป็นแบบจำพวกเดียวกัน
อืมอืม นี่ที่ไหนคุณอ๋อ
อันนี้อันนี้ตอน
นี่อันนี้สิงคโปร์ครับ
อ่
โอ้ย
สิงคโปร์
าใช่
อ๋อ
คือผมเดาได้ง่ายเพราะว่าน้องเขาเหมาะกับคนทำทัวร์อย่างผมมากเลยครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
นะเขาเขียนตัวเบลเลอร์สิงคโปร์
อ๋อ เออ แล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่จากที่ไหนอันนี้
อ๋ออันนี้ที่เยอรมันค่ะตอนที่พี่ฟางไป
เยอรมัน
exchange ตอนแล้วเราก็ไปเที่ยวแล้วก็ซื้อมาคือลักษณะมันจะเหมือนแก้วเบียร์ใช่ไหมคะมันจะค่อนข้างแตกต่างจากอันอื่นนิดนึง
อืม ใช่ พี่ฟางไป exchange คือไปเรียนหนังสือนะฮะคือพี่ฟางเป็นคนเรียนเก่งมากท่านผู้ชมเกียรตินิยมแล้วแต่ว่าเฟย์เนี่ยไม่อยากจะพูดเรื่องการเรียนของตัวเองเท่าไหร่นะครับครับผมฮะ
ไปเรียน เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เราไปห้องเราไปห้องเขาเลยดีกว่านะฮะ
โอเค ไปเลยค่ะไปเลย
อ่ะไป
ค่ะ ค่ะอันนี้ห้องฟ้านะคะจะ
อืม
ตกแต่งค่อนข้างแตกต่างกับเฟย์นิดนึงเพราะว่า
ไม่ใช่ค่อนข้างครับแตกต่างอย่างมหาศาลเมื่อกี้เมื่อสักครู่น้องธรรมดาธรรมดาดูพี่นะฮะ
แตกต่างมาก พี่มุง
ห้องนอนมีมุ้งด้วย
พี่มุง
ยุงเยอะเลยครับ
จิ้งจกค่ะไม่ใช่
คุณกลัวจิ้งจกเหรอ
คือกลัวเฟย์กลัวค่ะฟางก็เลยเอามุ้งมาเพราะว่าชอบนอนให้เฟย์มานอนด้วย
เอา
ถ้าไม่มีมุ้งเฟย์จะไม่มานอนด้วย
อ๋อ
เอา
เอาด้วยดูอ่ะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยห้องยังมายุ่งห้องคนอื่นเขาอะเรื่องอะไรอะ
เขาเต็มใจค่ะ
อ๋อ
คือคุณแม่ก็สร้างห้องนอนให้แยกกันใช่ไหมคะเฟย์ก็ชอบนอนเตียงใหญ่ๆก็อยากจะแยกกันแต่พี่ฟางเนี่ยเป็นคนขี้เหงา
อ่า เอา
อ่าก็อยากจะชวนเฟย์ไปก็เลย ลงทุน
สร้างมุ้งให้
สร้างสร้าง
เพื่อ
เพื่อให้เราไปนอนด้วย
เพื่อป้องกันจิ้งจกเนี่ยเหรอ
คือป้องกันทุกอย่างเลยเหมือนอยู่เวลาตอนเด็กๆเราจะห่มผ้าแล้วก็จะต้องเอาทักเข้าไปตรงตรงเท้าใช่ไหมคะเหมือนแบบกันผีอะไรเงี้ยอันนี้เราก็เป็นมุ้งกันผีแทน
อ๋อเป็นความเชื่อ
ห้องคุณเฟย์ไม่มีมุ้งอ่ะ
ก็เฟย์ก็นอนนอนปกติของเฟย์ไม่ได้แบบมีอะไรแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงเอาจริงตอนนี้เธอนอนห้องใครเธอเธอ
สลับไปสลับมาค่ะ
เมื่อคืน
ถามพี่ฟาง
อยู่เลย
เดี๋ยวถามพี่ฟางดีกว่า
เออฟังนอนห้องใคร
นอนห้องใคร
สลับไปสลับ
อ้าวพอกันเลยฮะไอ้คุณพี่พี่น้องคู่นี้ท่านจะเพี้ยนนะฮะมีห้องของตัวเองแต่เดี๋ยววันหนึ่งไปนอนห้องโน้นเดี๋ยววันหนึ่งมานอนห้องนี้
เรียกเปลี่ยนบรรยากาศ
อ๋อเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะไปดูต่อดูต่อและนี่คือของสะสมของคุณท่านผู้ชมครับถ้าใครรักแฮร์รี่พอตเตอร์คุยกับผู้หญิงคนนี้ได้ครับ
คือฟังชอบแฮร์รี่พอตเตอร์มากเพราะว่าถือได้ว่าเป็นหนังสือที่ทำให้ฟังแบบเริ่มเริ่มแบบจะรักการอ่านอะไรเงี้ยตอนเด็กๆค่ะก็จริงๆแล้วสะสมมาตั้งแต่ปีเดี๋ยวจะมีให้ดูเป็นปีสี่สี่มั้งคะเกือบสิบสิบกว่าปีแล้วแต่ว่าเหมือนเวลาเจอเราชอบก็ซื้อแต่ไม่ได้ไปตาม search ตามเน็ตอะไรเงี้ยอย่างอันนี้ก็เป็นของเล่น
อุ้ยอุ้ยนี่มันทำไมครับ
ของเล่นชิ้นแรกคือมันจะมีเสียงแล้วมันก็เล่นเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เล่นควิดดิชค่ะจับลูกสนิชอะไรเงี้ย
เหมือนในหนังเลยเพราะว่าเขาจะควงเป็นทวิสต์
อ๋อเขาจะเล่นควงไปควงไป
เป็นศัพท์
นี่ก็เป็นของขวัญวันเกิดอีกอันหนึ่ง
ใครให้
เป็นเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนคุณแม่นะคะให้ก็นี่มันจะเหมือนแบบลอยได้ค่ะมันจะเป่ามันจะมีลมเป่าแล้วก็ลอยได้อะไรเงี้ย
แล้วแล้วไอ้ที่เป่าๆหายไปไหนล่ะ
ตามรูป
ตามรูปค่ะ
อ๋อตามรูป
มีเฉพาะในรูปค่ะของจริงมันหายไปไหนเราไม่รู้
เอา
เอาอีกแล้ว
เอาไปใช่ไหม
เฟย์แน่นอนเชื่อเถอะเฟย์ต้องเอาไป
ค่ะ
เฟย์ต้องมาขโมยของเขาไปอีก
เขามีไม้เท้าไว้เสกนู่น
นี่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 มีไม้เท้าด้วยเขามีด้วย
ก็เป็นไม้เท้าเสกคาถาอันนี้เป็นเอ่อที่หนังสือใช่ค่ะ
กั้น แฮร์รี่พอตเตอร์กับ
เฮอร์ไมโอนี่ค่ะ
เฮอร์ไมโอนี่นะครับนี่นะฮะดูสิดูสิคนรักชอบอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็สะสมนี่อะไร
อันนี้เป็นที่คั่นหนังสือค่ะเมื่อกี้แล้วก็อันที่ภูมิใจนำเสนอมากคือนี่เลยค่ะเป็นการ์ดสามมิติค่ะซึ่งหนึ่งแผ่นเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับในเรื่องมันจะกินกบช็อกโกแลตที่กระโดดได้แล้วก็จะมีการ์ดอันเนี้ยซึ่งมันจะเป็นแบบคนในรูปแบบเคลื่อนไหวเขาก็เลยมาทำเป็นแบบเป็นขนมจริงๆฟังยังเก็บซองขนมไว้อยู่เลย
งั้นเวลาเราจะซื้อของมาเราก็ต้องซื้อช็อกโกแลตจริงๆมากิน
ต้องกินค่ะหนึ่งตัวช็อกโกแลตกบหนึ่งก้อนจะได้หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ค่ะ
ผมเห็นคุณมีเป็นอื้อเลย
อย่าว่าแต่เฟย์เฟย์จะว่าเฟย์งกก็ไม่ได้เพราะว่าอันนี้เฟย์ก็เป็นคนช่วยพี่ฟางทาน
อ๋อ
กินไม่ไหว
เพื่อที่จะได้การ์ดให้เขา
ใช่
ก็ไปกินกันซื้อที่ไหนครับในเมืองไทยมีขายเหรอ
ตอนเริ่มแรกเลยซื้อจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะแล้วมันก็พอมาเรื่อยๆค่อยมีมาที่ไทยมันจะมีเป็นแค่แบบช่วงเดียวฟางก็เลยเก็บไว้เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะไม่มีขายแล้วเก็บซองขนมไว้ตัดเก็บไว้ทุกอัน
แต่แต่แต่ที่น่าเจ็บใจมากคืออะไร
ซองขนมก็ตัด
ใช่ใช่แล้วที่มันน่าเจ็บใจคืออะไรป่ะบางซองเรากินเข้าไปใช่ไหมเราก็จะกล่าวว่าจะมีการ์ดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับที่เรามีแล้ว
อ๋อมันไปซ้ำ
อืมมันไปซ้ำต้องกินอีก
ต้องกินอีกแล้วภาระก็ตกอยู่กับเฟย์กินจนป่องเลย
จริงๆการ์ดพวกนี้มันเอาไปแลกได้ไหมเหรอฮะ แลกกับคนในกลุ่มคนที่เล่นชอบ
แต่ไม่มีคน
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
ไม่ถึงว่าไม่มีเพื่อนที่แบบว่าสะสมการ์ดเหมือนกันเลยอะส่วนใหญ่แต่ก่อนเขาจะเล่นไพ่ยูกิไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราแบบว่าชอบแฮร์รี่พอตเตอร์เราก็จะสะสมแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย
นี่คือที่เธอสะสมนะฮะนี่คือพวกพวกไพ่พวกของ
การ์ดใช่
แล้วก็ต้องใส่กล่อง
ใช่อันนี้คือมันมาตั้งแต่ปีจะเห็นว่าเขียนว่าปีสิบสี่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบใบสะสมอันแรกที่ในไทยเนี่ยเขาเอาเข้ามาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นลิขสิทธิ์ที่จะเอาแบบแฮร์รี่พอตเตอร์มาผลิตเป็นของพรีเมียมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีสะสม
เธอเธอดูก็โตแล้วนะ
เฮ้ยคือตอนเด็กๆหนูชอบมากค่ะแบบรอจดรอจดหมายจากฮอกวอตส์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบน้ำตาซึมเพราะมันไม่มาตอนอายุสิบสามอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมคือและที่สำคัญที่สุดอยากเล่าตรงนี้นิดนึงเวลาเราอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์เราอ่านเป็นหนังสือเป็นนวนิยายนะฮะแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่นะ อ่านเป็นชีวประวัติเรื่องจริงของคนชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ อ่านแบบนั้นใช่ไม่ใช่เล่าหน่อยสิลูก
ใช่ค่ะคืออ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยที่อังกฤษมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อชานชาลาเท่าไหร่นะชานชาลาเท่าไหร่นะ
เก้าเศษสามส่วนสี่
นี่
แล้วคือแบบว่าก็เลยหาแบบใน search อินเทอร์เน็ตแบบลัทธิแม่มดอะไรเงี้ยอยากจะไปสมัครค่ะแต่ว่าคือมันจะต้องไปอยู่ต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีหนังสือที่ เจ เค Rowling ซึ่งเป็นคนแต่งเนี่ยเขียนออกมาเราก็ไม่อ่านค่ะเราเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ที่ เจ เค Rowling เขียนเล่มเนี้ยคือหลอกให้คนแบบไม่ไปหาเพราะตอนนี้ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่คนไปทุบเยอะมากอะไร
นี่
ไม่อ่านค่ะ
คือคือเขามีจินตนาเขามีจินตนาการจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆคือสุดยอดมากแล้วดูแววตาเวลาเธอพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยแล้วเธอรักในตัวละครรักในสิ่งแต่เธอไม่ได้คิดว่าเป็นตัวละครนะเธอคิดว่ามันมีจริงๆท่านผู้ชมครับ เธอกินยาครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เองทำไมทำไมก็อย่างนี้ต้องกินยาเปล่าเรา
ตอนนี้รู้แล้ว
อ๋อรู้แล้วเหรอ
หนูชอบมิกกี้เมาส์ค่ะเขาก็จะรู้เขาก็จะซื้อมาให้ตลอด
แต่ที่เธอชอบจริงๆมันคือ
ชอบรองเท้าผ้าใบมากค่ะเมืองไทยหาไม่ได้เลยค่ะเขาก็แบบด้วยความหวังดีแบบ
แม่บ้านแม่บ้าน
มันสกปรก
เออ
แล้วแล้วพอเห็นปั๊บเป็นไง
ช็อกมากหนูแบบหนูร้องไห้จริงๆค่ะแบบร้องไห้แบบโหจะตาย
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะครับ
Hi YouTube
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
ครับ
ทูบก็คือทูบ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
จุดจุดธูป